ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์จี้เครื่องราง Limited Edition ฤดูฝนนั่นเองนะครับ ก็ รวมรวมนะครับเป็นจี้เลหลังมาทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็คือเป็นตระกูลโดรนนะครับ แล้วก็จี้เลหลังอีก สาม ชิ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวโดรน Copy Super Dimension นะครับ โดรนพิทักษ์ Victory และสุดท้ายจะเป็นโดรน Copy ราชาที่ถูกเนรเทศนั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม ชิ้นนี้นะครับ ก็คือสามารถเติมนะครับ เติมแล้วเป็น skin limited ใช่ไหม แล้วก็จะได้ค่าการแสดงผลของจี้เครื่องรางเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ว่าเพิ่มมาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ สำหรับชิ้นแรกเลยนะครับ ก็คือโดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ เพิ่มจาก ถ้าเทียบกับเวอร์ชัน Dark นะ เวอร์ชัน Dark เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์นะครับ ก็คือ ได้มาเพิ่มเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มมาอย่างละ สองเปอร์นะ แล้วก็อันที่สองนะครับ อันนี้ก็เทียบกับเวอร์ชัน Dark เช่นเคยนะครับ รู้สึกว่าจะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงที่ ในส่วนของขังคุกนะครับ ส่วนโอกาส แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันทาสีทำลายเมืองเนี่ย รู้สึกจะอยู่เท่าเดิมถูกไหมอ่าโอกาสเตือน Victory แล้วขังคุกเนี่ย ปกติมันอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็น เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเติมเงินนั่นเองนะ ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือจี้ meta ยอดฮิตเช่นเคยนะครับ อย่างโดรน Copy Super Dimension นะครับ ก็ จากเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกเพิ่มมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่วิธีการตามหาสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ วิธีการตามหาก็คือต้องรวบรวมนะครับ วันแห่งความสุข S นะครับ ก็คือสายรุ้งนั่นแหละ สี่ ชิ้นนะครับ แล้วสายรุ้งหาได้จากไหนนะครับ ก็คือต้องรวบรวมเครื่องดื่มฟรีนะครับ A สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็ลูกโป่งปาร์ตี้ A บวกสองชิ้นนะครับ ก็ตีไป S หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็ใช้ A สาม A บวกสอง และถ้าเกิดว่าใช้ สี่ ชิ้นก็ตีไป A สิบสอง A บวกแปด ชิ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะครับ จี้เลหลังเอ่อเป็นรองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับ การ์ดเชิญกับดัก แล้วก็ป้ายพื้นที่ต้องห้ามก็ใช้ S สี่ ชิ้นเช่นกันนั่นเองนะครับ ก็การันตีเท่ากับว่าเอ่อเราหานะครับ เป็น เขาเรียกไง เป็นชิ้นไหนก็ได้ อ่ะ ก็คือใช้ S สี่ ชิ้นใช่ไหม เราแลกชิ้นไหนก็ได้นะครับ ในอีเวนต์นี้ที่มันมาเลหลังนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็พิเศษหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารวบรวม อ่า ครบ สี่ ชิ้นถูกไหม อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ใช่ สี่ ชิ้นนะครับ ขออภัย มี skin นะครับ เป็น สาม อย่างนี้ก็คือเนี่ย Limited Drone Super Dimension นะครับ อ่า โดรนพิทักษ์ Victory แล้วก็โดรน Copy อ่า เนรเทศเนี่ย สามารถแลกนะครับ เป็นเจ้าของก็คือพวก สาม ชิ้นนี้จะไม่หายไปนะครับ ก็คือสามารถแลกเป็น Limited Edition ฤดูฝนหมวกหุ่นไล่กาได้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ถือว่าใจจอยกันได้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ถือได้ว่า เป็นอีเวนต์ที่ ก็น่าตำอยู่นะครับ ก็มีบางชิ้นที่ยังควรหาอยู่นะครับ เรามาดูที่ราคาในร้านค้าสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ เพิ่มค่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามสิบห้า บาท เห็นไหม อ่ะ อาจจะดีหน่อยตรงนี้ก็คือซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ สามสิบห้า บาท จำกัดครั้งเดียว แต่ว่าถ้าเกิน อ่า แบบใช้ได้สองครั้งต่อบัญชีก็คือ อ่า เท่ากับว่าเราต้องเติม อะไรอะ คุ้มดี โอ้ อันนี้เหมือนไม่ได้เกินเลยอะ ใช่ไหม เออ ไม่สิ เราเติมแค่นี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าจะทำสามจี้นั้นแลกไปนั่นเองนะ โอเคเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวทีม อ่า ไม่ได้หานะครับ ตัวโดน Copy Super Dimension เพราะว่า อ่า ใส่ออฟนะครับ ออฟลองเป็นกันเอฟเฟกต์อันตราย สามสิบห้า แล้วนะครับ ไม่อยากรีใหม่นั่นเองนะ ส่วนนะครับ อันนี้มาฟังวิเคราะห์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวอีเวนต์ครั้งนี้นะ จี้ชิ้นไหนนะครับ ควรใช้แล้วก็ควรตามที่สุดในอีเวนต์นี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ โดน Copy Super Dimension นะครับ ควรตามหาได้เลยนะครับ เพราะว่า อ่า เป็นจี้ meta ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับ สำหรับยอมลานะครับ แล้วก็ไนกี้หรือว่าเมเรียลนะครับ ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยต่อจากนี้ไวๆนั่นเองนะ ถัดมานะครับ โดนพิทักษ์วิกตอรี่ก็เป็นโดน อ่า กันทาสีทำลายเมืองแล้วก็กันขังคุกนะครับ ใน meta นี้ก็เห็นได้ค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะเห็นอยู่บ้างแค่การ์ดบางตัวนะครับ ไม่ได้เห็นทุกตัวนั่นเองนะ ก็จะหาหรือไม่หาก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า meta นี้มันเน้นแบบว่าเกมไวไปแล้วนะครับ สายล้มก็ล้มโหดๆไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่า อ่า มา คอยปล่อยให้สายวิกเนี่ยมันหลุดรอดไปได้นั่นเองนะ ส่วนโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศนี้ก็รู้สึกว่าจะยังเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้มากสักเท่าไหร่นะ อาจจะได้ใช้กับเป็นเกรต้าอย่างเงี้ยนะครับ เกรต้าใช่ไหม อ่า แต่ยอมลาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะได้ใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไป combo กับจี้ชิ้นอื่นนั่นเองนะ แต่ว่าน่าหาสุดนะครับในวันนี้คือโดน Copy Super Dimension นั่นเองนะ ถัดมานะครับ ใครเป็นการ์ด เอ่อ main นะครับ สาย สายวิกนะครับ วิกจ๋าเลย แล้วก็ชอบเล่นเป็น เอ่อ พิว มี costume แล้วก็แวมไพร์ดีดีแนะนำนะครับ รองเท้านินจาก๊อปปี้ช่วย combo ให้จบ one turn ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ลำไยนะครับ แบบสาย combo สลับหลุมดำแล้วก็เนรเทศนะครับ ก็เอาจี้นี้ไปแก้ทางได้พอ พออยู่บ้างนะครับ ก็คือการ์ดเชิญกับดักนั่นเองนะ ก็คือเอากับดักเนี่ยไปวางที่เกาะร้างนะครับ ก็คือเราไม่โดนสลับหลุมดำแน่นอนนั่นเองนะ โอเค ถัดมานะครับ ก็สำหรับเจวอนนะครับ ป้ายพื้นที่ต้องห้าม แล้วก็สายวิกตัวอื่นที่ไม่ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามมา take เมืองเราได้นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาเยอะแล้วนะครับ ผมค่อนข้างเกรงใจพี่ๆนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ยังไงอยู่ที่ การประกอบการตัดสินใจของพี่ๆก็แล้วกันนะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนั่นเองนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ